ต่อมาเป็นวิธีการใช้งาน efin Stock Pickup ในกรณีที่ทุกคนมีพอร์ตหุ้นแล้วนะครับ ก็ล็อกอินเข้ามาในระบบของโบรกเกอร์นั้นๆนะครับ ก็จะมีตัวที่ชื่อว่า efin Stock Pickup หน้าตามันจะเป็นโลโก้แบบนี้ทุกโบรกเลยนะครับ พี่ๆเปิดโบรกไหนก็ติดต่อทีมงานของโบรกนั้น แล้วก็ให้เขาสอนโหลด efin Stock Pickup มาด้วยเลยนะครับ ก็สำหรับของสบายตัวเนี่ยที่ตัวนี้มันก็จะเปิดแถบนี้ขึ้นมาแล้วเราก็กดตัวนี้ efin Stock Pickup มันก็จะเปิด efin ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เปิดเข้ามามันก็จะมีอะไรไม่รู้มั่วซั่วเยอะแยะเต็มไปหมดสำหรับพี่ๆมือใหม่ที่ยังไม่เคยเห็นภาพก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ วิธีการก็คือให้เราโค้ดออกไปเลยทุกคน เนี่ยมันก็จะมีหน้าตาเปล่าขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีเซตหน้าจอว่าปกติอะถ้าเกิดว่าเราเล่นหุ้นเนี่ยหลักๆ เราจะเซตอะไรกันบ้างนะครับ อาจจะไม่ได้แนะนำทุกอย่างที่อยู่ในฟังก์ชันนี้แต่แนะนำของที่จำเป็นต้องใช้นะครับ เริ่มแรกคือการเพิ่ม list ครับทุกคน เริ่มแรกคือการเพิ่ม list ครับ ไปที่ price ครับผม price list set แล้วก็ไปที่ advanced ครับทุกคนตัวนี้ จะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ อันนี้คือ3เพจ15 แถวนะครับ ใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ สูงสุดได้เท่าไหร่ สูงสุดได้ 35 แถว สมมติว่าผมใส่เป็น 30ผมใส่เป็น 30 แล้วก็3เพจแบบนี้ มันก็จะขึ้นมาให้นะครับ 30 แถว แล้วก็มี 3 หน้าแบบนี้ ตัวนี้เอาไว้ทำอะไรนะพี่ๆ เอาไว้เวลาทำการบ้านแล้วแบบได้หุ้นที่ชอบมาแบบนี้ เราก็จะเอาเก็บไว้แบบนี้ พี่ๆก็ย่อได้ตามสบายเลย อันนี้เพิ่ม list นะครับ กับอันที่2คืออะไร อันที่2เนี่ย เอาไว้ทำอะไรครับผม อันที่2 เอาไว้ทำการบ้านนะครับ ก็คือเพิ่มมาอีก list หนึ่งก็คือ price list แล้วก็ไปที่ set advanced ก็ได้เพิ่มเข้ามา ตัวนี้นะครับ แล้วก็เราจะเอาไว้ทำอะไรครับ แถบนี้อีกอันนึงเนี่ย เราเอาไว้ทำอะไร เราจะเอาไว้ทำการบ้านนะครับ โดยการอะไรพี่ๆโดยการที่เราจะเปิดตัวนี้ขึ้นมาพี่ๆ double click นะพี่ๆคลิก2ครั้งปึ๊บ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 แบบเนี้ย double click นี่คือการแบบสลับขนาดนะครับ ขนาดที่เราทำไว้กับขนาดเต็มจอ มันก็จะเปิดขึ้นมา เราก็จะไปตรงนี้นะครับ มันก็จะมี sector ให้เลือกนะครับ ตอนที่เราทำการบ้านว่าเราจะเลือก sector ไหนอะไรยังไงบ้าง สมมติว่าเหมือนเดิมนะครับ ผมเลือกเป็น agro แบบนี้ มันก็จะเกี่ยวกับพวกการเกษตรนะครับ มันก็จะมีหุ้นการเกษตรขึ้นมา เรามีหุ้นมาแล้ว เราจะไปดูกราฟที่ไหนเลยทีนี้ วิธีการเปิดกราฟก็ทำแบบนี้ครับทุกคน ไปที่กราฟตัวนี้ พอทุกคนจิ้มมันจะขึ้นมาให้เลยนะทุกคน พอทุกคนจิ้มปุ๊บ มันจะขึ้นมาให้เลย พอขึ้นมาแล้วเซตยังไงบ้างนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยจะเซตแบบนี้นะครับ ผมชอบอะไรที่มัน clean clean ผมจะใช้หน้าจอประมาณนี้ แล้วก็ ดูอะไรอีกนะครับ แล้วก็ผมจะปิดตัวเนี้ยทิ้งไปนะครับ ปิดตัวนี้ทิ้งไป แล้วก็เพิ่มตัว buy sell volume ขึ้นมา วิธีการเพิ่ม indicator พี่ๆวิธีการเพิ่ม indicator ทำยังไงนะครับ สมมติว่าผมจะ เพิ่ม indicator ให้ใส่จุดแบบนี้ แล้วก็ใส่เป็นชื่อ indicator อย่างเช่นผมจะใส่เป็น buy sell volume เพื่อจะดูแรงซื้อแรงขายว่าแท่งเทียนแต่ละแท่งเนี่ย แรงซื้อแรงขายเป็นยังไง ก็จะเป็น vs_volume มันก็จะขึ้นมา ตัวนี้มันจะไม่เห็นอะไรนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นกราฟเซตแต่ เมื่อไหร่ที่พี่ๆอยากดูกราฟเนี่ย พี่ๆจับตัวนี้คลิกแช่นะครับ กดแช่ไว้แล้วก็ลากมันมา ปุ๊บ ปล่อย เห็นไหม เราก็จะเห็น buy sell volume แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามได้โดยที่คลิกขวานะพี่ๆ ต้องลงมาแถบมันนะพี่ๆ ต้องลงมาแถบนี้ คลิกขวาแล้วก็ indicator property มันจะมี buy sell volume ที่เราเพิ่มเข้าไปเมื่อกี้ Volume buy เนี่ยเราอาจจะแบ่งเป็นสีเขียวก็ได้ ให้มันสวยๆ แล้วก็ volume sell อาจจะเป็นไม่เป็นสีแดงเอาเป็นสีชมพู หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็กดออกไปได้เลยนะครับ ทวนอีกครั้ง คลิกขวา indicator property ก็จะบอกว่า นี่จิ้มตรงนี้ มันก็จะมีอันนี้ ส่วนสำหรับใครที่แบบว่า โอเค เราอยากเพิ่ม indicator ตัวอื่นเข้าไปนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ การใส่ indicator ต้องใส่จุดก่อน จุด แล้วก็สมมติว่าเป็น เส้น EMA ที่บ่งบอกว่าหุ้นกำลังขึ้นหรือลงนะครับ สมมติว่า EMA EMAV พี่มันจะเป็น EMAV ตัวนี้ มันก็จะเป็นเส้นขึ้นมา เหมือนเดิมพี่ indicator property มันก็จะมี ตัวนี้เห็นไหม EMA แล้วก็อันนี้เป็น 14 วันใช่ไหมผมสมมติว่าผมเปลี่ยนเป็นสักประมาณ 20 วันก็ได้พี่ 20 วัน ก็ตลาดเปิดประมาณ 20 วัน แล้วก็ดูว่าโอเค ช่วงเวลา 20 วันเนี่ยภาพรวมใหญ่มันขึ้นหรือลงแบบนี้เราก็จะเห็นนะครับ ส่วนใหญ่แบบนี้ เราก็จะเห็นนะครับว่าตัวนี้มันกำลังวิ่งขึ้นหรือมันกำลังวิ่งลงนะครับ ผ่านเส้น EMA ในกรณีที่เราจะลบ indicator ออกแบบนี้ใช่ไหมครับ ในกรณีที่จะลบ indicator ออก ก็ ตัวนี้ก็ได้พี่คลิกขวาแล้วก็เห็นไหม ปึ๊บมันก็จะลบออกให้นะครับประมาณนี้นะครับ วิธีการเพิ่มหรือว่าลบ หรือว่าสมมติว่าเราจะ ลบออกใช่ไหมสมมติว่าเราจะลบออกอีกแบบหนึ่งก็คือคลิกขวาเหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ indicator property นะครับ แล้วก็ตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ เห็นไหมเป็น EMA ใช่ไหมเรา remove ตัวนี้ก็ได้ อันนี้คือการเพิ่มลด indicator นะครับ ผมอยากได้หน้าจอ clean clean นะครับ ผมจะเอาเส้น grid ออก เส้น grid คือตารางเนี่ย ผมจะเอาออกนะครับพี่ๆ ผมจะเอาออกปุ๊บ แล้วก็พี่ๆจะเห็นคำว่า grid ผมจะเปลี่ยนมันเป็นสีดำไปเลย ปึ้ง กด apply พี่ก็เห็นว่าเห็นไหมมันเป็นกลืนไปกับพื้นหลังไปแล้ว นี่คือการเพิ่มหน้าจอกราฟ หลังจากนั้นเนี่ย สมมติว่าเราจะทำการบ้านหมวดนี้เราก็ลากใส่ลากใส่มันนี่ก็คือกดแช่ไว้ คลิกแช่ไว้แล้วก็ลากมาใส่ลากมาใส่พี่ก็จะเห็นภาพรวมว่ามันขึ้นหรือลงแล้วก็ buy sell volume เป็นยังไงนะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ ส่วนต่อมานะครับที่เราจะเพิ่มก็คือในส่วนของพื้นฐาน ในกรณีที่พี่ๆจะดูแบบเนี้ยพี่ๆมาที่ fundamental นะครับ แล้วก็เป็น short financial แบบนี้ พี่ๆก็จะเห็นนะครับว่าโอเคมันมีอะไรให้เราดูบ้างนะครับ เปอร์เซ็นต์ยิวหรือว่าอะไรแบบนี้ เหมือนเดิมนะครับ พี่ๆต้องมีความรู้ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็แต่ว่าในกรณีที่จะดูนะให้มาคลิก fundamental แล้วก็เป็น short financial นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับพี่ๆที่แบบว่าโอเคอยากจะดูงบการเงินไปด้วยนะครับ ว่างบการเงินเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนต่อมานะครับสำหรับคนที่แบบว่าจะถือยาวหรือว่าแบบอ่ะอยากทำการบ้านไปด้วยแบบเลื่อนผ่านๆมา อยากเห็นด้วยว่าแบบไอ้หุ้นตัวเนี้ยกำไรของมันเนี่ยเป็นยังไงนะครับกำไรของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ส่วนต่อมาที่จะเพิ่มก็คือในส่วนของตัวนี้ครับพี่ๆ Fundamental Analysis ครับ แล้วก็ Net Profit Analysis ตัวนี้พี่ๆจะเห็นเลยนะครับว่าหุ้นตัวที่พี่ๆกำลังดูอ่ะกำไรมันเท่าไหร่ หรือว่าแบบที่ผ่านมาเนี่ย2 3 4 5 ปีกำไรไตรมาสต่อไตรมาสมันเป็นเท่าไหร่ พี่ๆก็จะเห็นเลยนะครับ ก็นี่คือหน้าจอที่ต้องเพิ่มสำหรับหน้าจอหลักผมจะเซตประมาณนี้ในกรณีที่แบบว่าจะทำการบ้านสำหรับหาหุ้นเทรดแบบระยะยาวๆนิดนึงแต่ว่าต้องการดูพื้นฐานด้วย ถ้าต้องการดูพื้นฐานด้วย ผมจะเอา 2 อันเนี้ยขึ้นมาด้วยนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ สิ่งที่ผมต้องดูคือผมต้องดูตัวนี้ VA พี่พี่พี่จะเห็นว่า VA พอพี่ๆเอาเมาส์มาชี้เนี่ย มันจะเขียนว่า volume analysis ตัวนี้ ผมก็จะเพิ่มหน้าจอตัวนี้ขึ้นมา ตัว volume analysis จะบอกนะครับว่า0วันที่ผ่านมาก็คือวันเนี้ยมันมีคนซื้อขายที่ราคาเท่าไหร่บ้างจำนวนกี่ volume มันก็จะบอกตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวนี้ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็หลักๆหน้าจอจะมีประมาณนี้ครับในส่วนของการทำการบ้านระยะยาวของผมเนี่ยที่แบบว่าต้องการดูพื้นฐานด้วยนะครับ หน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็ถ้าวางสวยๆจัด layout ให้มันสวยๆตามฉบับที่เราชอบได้เลยนะครับตัวนี้ ทีนี้พี่ๆจะเห็นว่าพอผมลากมาแบบเนี้ยพอผมลากมาแบบเนี้ย ไหนบอกว่าไอ้ที่เพิ่มมา มันจะเชื่อมกันไงนะครับ วิธีการเชื่อมให้ทำแบบนี้ครับพี่ๆพี่ๆเห็นตัวนี้ไหม มันจะเขียนว่าลิงก์1 ลิงก์1อยู่ตรงนี้ลิงก์1อันนี้ก็เป็น ลิงก์1ถ้าเกิดว่าอยากให้ทุกอย่างเชื่อมกันแบบนี้ต้องคลิกขวาที่ตรงนี้แล้วปรับให้มันเป็นลิงก์1ปึ้ง เนี่ยมันจะขึ้นลิงก์1เลยนะทุกคนมันจะขึ้นลิงก์1แล้วสมมติว่าผมเลื่อนทีนี้ ฟึบเห็นไหมมันจะเปลี่ยนตามเลย มันจะเปลี่ยนตามเลยถ้าเกิดว่าเป็น VA 01คือวันปัจจุบัน ถ้าเกิดว่าเป็น VA 01คือวันปัจจุบันถ้าเกิดว่าเราต้องการดูแบบ90วันที่ผ่านมา ก็คือดู90วันก็คือ3เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคนซื้อขายราคาไหนบ้าง3เดือนที่ผ่านมามีคนซื้อขายที่โซนไหนเยอะๆถ้าเกิดว่าโซนไหนมีแรงซื้อเยอะแสดงว่าถ้าเกิดว่ามันย่อกลับไปโซนนั้นเนี่ยเราสามารถแบบพิจารณาในการซื้อได้นะครับนี่คือตัวอย่างคร่าวๆนะครับส่วนการใช้ VA ผมจะสอนในคอร์สนะครับถ้าเกิดว่าพี่ๆจะไปต่อด้วยกันนะครับแต่ตอนนี้คือผมสอนวิธีเซตหน้าจอไว้ก่อนว่าปกติหน้าจอผมจะเซตประมาณไหนในกรณีที่ผมจะถือยาวจะเซตประมาณนี้นะครับพี่ๆในกรณีที่จะถือยาวผมจะเซตประมาณนี้นะครับตามนี้เลยนะครับหลังจากที่เราเพิ่มอะไรเสร็จแล้วแบบนี้ใช่ไหมพี่ๆจะเพิ่มอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมก็จะเพิ่มการบ้านมาแค่นี้ list อันนี้จะเป็นการใส่การบ้านสมมติว่าผมจะ เอาการบ้านเป็น BRR ใช่ไหมผมก็จะคลิกคลิกตรงนี้พี่คลิกตรงนี้ใส่ BRR แล้วกด Enter แบบนี้ถ้าเกิดว่าจะลบออกลบออกทิ้งแล้วก็กด Enter นะครับจิ้ม BRR Enter หรือว่าแบบจิ้มลบแล้วก็ Enter มันก็จะหายไปแบบนี้นะครับวิธีการเพิ่มลด เราทำอะไรไปแล้วบ้างเพิ่ม list เป็นแล้ว เพิ่มกราฟมาแล้วก็คือกดตรงกราฟแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามตามที่พี่ๆชอบแล้วก็การเพิ่มลด indicator ใส่จุด EMAV โอเคมันก็จะขึ้นแบบนี้แหละ การจะเอาออกก็ remove indicator แล้วก็จิ้มออกได้ตัวนี้ นี่คือการเพิ่มลดแล้วก็การใส่ financial นะครับสำหรับคนที่จะดูพื้นฐานด้วยก็จะเป็น short fundamental แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ analysis แล้วก็มี PE ด้วยนะทุกคนแต่ว่าส่วนตัวผมจะดูกำไรมากกว่าว่าตัวไหนมีโอกาสที่จะกำไรเพิ่มมาอย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมว่า กำไร2ไตรมาสอ่ะ700กว่าล้านแต่ถ้าเกิดว่าปกติอ่ะเห็นไหมว่า4ไตรมาสมัน129พี่ๆก็จะเห็นแล้วว่า2ไตรมาสอ่ะที่ผ่านมามันมีโอกาสขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับเมื่อพี่ๆเห็นว่าโอเคเดือน6มันมีโอกาสขึ้นใช่ไหมแล้วก็มาดักรอเลยมันวิ่งเป็นเทรนเมื่อไหร่แล้วก็ตามนี่คือวิธีทำการบ้านที่ผมจะสอนในคอร์สถ้าเกิดว่าพี่ๆไปต่อด้วยกันผมก็จะสอนวิธีการดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ว่ามันทำยังไงแต่ตอนนี้คือแบบว่าผมจะวางโครงแบบนี้ให้พี่ๆก่อนนะครับก็ประมาณนี้หลังจากนั้นเนี่ยให้มากดที่แผ่นตัวนี้พี่ๆเหมือนแผ่นดิสเนี่ย ก็เป็นการ save template นะครับพี่ๆก็ save ได้ว่าโอเคนะอันนี้คือพื้นฐานอะไรแบบนี้ อันนี้จะเป็นพื้นฐาน save เป็นภาษาไทยได้ไหมผมไม่เคย save ภาษาไทยผม save ภาษาอังกฤษอย่างเดียวอ่ะลองดู โอเค แล้วก็ไปที่ template แล้วก็มาที่ Customize พี่ๆเห็นว่าถ้าเราคลิก template พื้นฐานแบบนี้ มันจะขึ้นเลย สมมติว่าพี่ๆแบบทำอะไรเสร็จแล้วแบบนี้พี่ๆก็กด save ไปเรื่อยๆก็ได้ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย สมมติว่าผมออกไปเลยอ่ะผมออกไปเลย close ไปเลย นี่ มันก็จะว่างใช่ไหมสมมติว่าผมคลิกกลับมาคลิกที่พื้นฐานที่ผมสร้างไว้เมื่อกี้ มันก็จะขึ้นมานะครับ ส่วนการเซตแบบเทรดในวันหรือว่าแบบเซตแบบดูในวันผมเซตประมาณไหน ถ้าเซตแบบดูในวันผมก็จะเซตประมาณนี้พี่ๆผมก็จะเซตประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นเซตดูในวันนะ เซตดูในวันเนี่ย ตรง VA เนี่ยก็จะบอกว่าVA 0 วันเนี่ย มีการซื้อขายที่ราคาไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็จะมี2 time frame ก็คือตัวเนี้ยก็จะเป็น time frame ใหญ่แล้วก็ time frame เล็กนะครับ อันนี้คือแบบว่าอยากดูในวันเฉยๆอ่ะ แล้วก็ส่วนที่ต้องเพิ่มมาเนี่ย ก็คือในส่วนของ bid offer เนี่ยเพิ่มมาก็ได้ หรือว่าจะเป็นในส่วนของพวก most active อะไรทั้งหลายแหละ มันจะเพิ่มขึ้นมาได้นะครับพี่ๆอย่างเช่น มันจะมีแบบ ranking พวกนี้นะครับ มันจะมี post active volume most active value อะไรประมาณนี้เปิดขึ้นมาสมมุติว่าผมอยากดู most active volume ก็คือหุ้นที่มี volume เข้าวันนี้ ตัวนี้จิ้ม exclude DW ก็คือเอา DW ออกแบบนี้ นี่คือ most active volume ของวันนี้นะครับ มันก็จะขึ้นให้ประมาณนี้นะครับ มันก็จะขึ้นให้ประมาณนี้ เราก็สามารถดูได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะมีการบ้านมาอยู่แล้ว แล้วก็ดูในสตรีมมิ่งประกอบกับตัวนี้ไปด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะดูประมาณนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของการเพิ่ม bid offer ครับ การเพิ่ม bid offer เนี่ย ก็จะมาที่ตรงนี้ครับผม Find bid offer แล้วก็ set bid offer เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ลืมนะครับ price bid offer แล้วก็ตัวนี้ bid offer ตัวนี้นะครับมันก็จะเพิ่มเข้ามา พอเพิ่มเข้ามาปุ๊บเนี่ย ก็ลองเปลี่ยนชื่อดูเปลี่ยนชื่อดูเป็นไงมั่งปึ้งนี่เห็นไหมก็จะเห็น bid offer ว่า bid offer เป็นยังไง แต่ถ้าเกิดว่าหน้า bid offer เราแบบดูในสตรีมมิ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวเรื่องการดูในวันเนี่ย แล้วแต่ว่าใครจะเซตยังไงนะครับ แต่ว่าผมอ่ะทำให้ดูว่าผมจะเซตประมาณนี้แหละนะครับ เป็น2 time frame แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหุ้นใหญ่แบบเนี้ย ผมก็จะใส่ time frame 60 หรือว่า4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมงก็ประมาณ 240 นาที อะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าแบบดู 60 นาที นะครับ ถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยน time frame ใช่ไหมพี่ เปลี่ยนตรงรูปนาฬิกา เนี่ย เปลี่ยนตรงรูปนาฬิกาว่าการเปลี่ยน time frame เปลี่ยนเป็น day เปลี่ยนเป็นอะไรแบบนี้ สมมติผมเปลี่ยนเป็น week แบบนี้ time frame ก็จะเปลี่ยนเป็น 1 แท่งเทียน 1 week อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับที่อยาก แนะนำการใช้งานนิดนึงนะครับ ก็คือในส่วนของ การใช้งานฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้ก็คือแบบว่า เป็นการชี้เป้าเฉยๆว่าชี้เป้าตัวนี้ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับเห็นไหมว่ามันจะมีเครื่องหมายกากบาทมา ตีเป็นกากบาทแบบนี้เลยว่า ตัวนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ราคาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับเราสามารถติ๊กเข้าติ๊กออกได้นะครับ ทีนี้อันนี้คือเป็นเส้นพี่ๆเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใช้งานเส้นนิดนึง วิธีการเปิดปิดเต็มจอก็คือ double click นะพี่ๆเห็นไหม double click มันจะกลับไปกลับมาแบบนี้ โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น time frame day แล้วก็เดี๋ยวสอนวิธีตีเส้นนะครับ เส้นเนี่ยก็จะมีอยู่แบบนี้ เป็น trend line พี่ๆ trend line อย่างเช่น สมมติว่าผมตีเป็นแบบนี้แล้วกันสมมติผมตีเป็นแบบนี้ ปึ๊บแบบนี้ trend line พี่ๆจะเห็นว่าหัวมันมี2ด้าน ถ้าเรา double click แบบนี้ เห็นไหมมันจะต่อหัวไป เห็นไหมฝั่งขวา มันจะต่อได้นะครับพี่ๆมันจะต่อได้ ทีนี้วิธีการตั้งค่าก็เหมือนเดิมพี่ๆคลิกขวา property แล้วก็จะมีแบบสีเลือกสีเป็นสีอะไรเป็นสีขาว แบบหนาไหมแล้วก็เป็นแบบประแบบอะไรนะครับ แล้วก็ใส่ไปปึ้งมันก็จะเป็นเส้นแบบนี้นะครับ วิธีการตีเส้น ส่วนวิธีการลบก็คลิกขวาแล้วก็ remove ออกไปนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเส้นแนวตั้งเส้นแนวตั้งประมาณนี้ จะตั้งค่าอะไรก็ตั้งได้นะครับ property แล้วก็ เลือกได้ว่าเอาสีอะไรอะไรยังไงแล้วกด apply นะครับ มันก็จะเป็นแบบที่เราเลือกนะครับ ต่อมาเป็นเส้นแนวนอนพี่เป็นเส้นแนวนอน ปึ้ง แล้วก็ตัวนี้ ตั้งค่าสีตั้งค่าอะไรได้เรียบร้อย สมมติว่าผมจะเป็น dot แบบนี้ แล้วเป็นสีขาว ผมก็กด apply ปึ้งมันก็จะเป็นเส้นแบบนี้ นี่คือการตีเส้นแนวรับแนวต้าน หรือว่าจะ สร้างให้หน้าตาเหมือนกันก็ได้ พี่ๆจะเห็นว่า create parallel line ปึ้งแม้มันจะเป็นเส้นที่แบบเพิ่มขึ้นมาเลยโดยที่เราไม่ต้องตีใหม่อะทุกคน มันก็จะสร้างเส้นที่หน้าตาเหมือนกันมาเลย ปึ้งเห็นไหม ประมาณนี้ประมาณนี้ วิธีการเพิ่มเส้นลดเส้น ส่วนอันนี้ก็คือเป็นรูปเป็นร่างพี่เป็นรูปเป็นร่าง นะเป็นรูปเป็นร่างวงกลมอะไรก็ว่าไป แล้วก็เหมือนเดิมพี่ๆมันก็จะตั้งค่าได้ว่าเราจะทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ต่อมาเป็นอะไรเป็นการวาดรูปสี่เหลี่ยม ต่อมาเป็นการวาดรูปสี่เหลี่ยมก็คือ กรณีที่แบบว่าเราจะวาดนู่นวาดนั่นวาดนี่ใส่ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตกแต่งได้เช่นเคยนะครับ ตกแต่งได้เช่นเคย ตกแต่งได้เช่นเคยตัวนี้ สมมติว่าเราจะแบบไฮไลท์หรือว่า mark อะไรไว้บางอย่างแบบนี้เราก็จะใส่เป็น เครื่องหมายอะไรแบบนี้ไว้นะครับ แล้วก็เครื่องมืออื่นๆ ตัวนี้ก็จะเป็น Fibonacci หรือว่าเป็นตัวอื่นๆที่ต้องใช้นะครับ ส่วนการที่จะ remove อันนี้ น่าจะออกหมดเลยนะครับ remove all tool เนี่ย ก็จะเป็นแบบ remove แบบการเขียนวิก็จะเป็น remove การเขียน ออกหมดเลยนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมาที่ต้องใช้ก็คือในส่วนของ time frame นี่แหละว่าเราจะเป็น time frame เท่าไหร่ สมมติว่าเราจะเปลี่ยนแบบขี้เกียจมาคลิกตรงเนี้ย เราจะมาคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่อยากคลิก ส่วนถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจคลิกแบบนี้ใช่ไหม จุด แล้วก็เป็น day แบบนี้ เห็นไหม หรือว่าแบบจุด เป็น week ถ้า day กับ week แบบนี้ ต้องใส่จุดก่อน แต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆต้องการแบบเปลี่ยนเป็น time frame นาทีแบบเนี้ย พี่ๆสามารถพิมพ์แบบนี้ได้เลย 1 นาที 3 นาที หรือว่าเป็น 60 นาทีแบบนี้ พี่ๆสามารถพิมพ์แบบนี้ได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าจะเป็นนาทีนะครับ แล้วก็ตัวนี้คือเป็น template นะครับ template เป็นไง template ก็จะเป็นแบบนี้ ปึ้ง มันจะเป็นแบบธีมที่เป็นธีมให้เราเลย เป็นแบบนี้ เป็นธีมให้เราเลย หรือว่าจะแบบนี้หรือว่าจะไม่มีก็ได้ ถ้าไม่มีก็จะเป็น none แบบนี้ นะครับ นี่ก็คือวิธีการใช้งาน efin Stock Pickup แล้วก็ฟังก์ชันคร่าวๆนะครับ ก็ทวนอีกหนึ่งครั้งทวนอีกหนึ่งครั้งเพื่อที่จะให้พี่ๆได้เพิ่มเป็นนะครับ วิธีการเพิ่ม list ลด list คืออันที่1ก็คือมาตรงนี้ price list แล้วก็ set แล้วก็ advanced แล้วก็เพิ่มเข้าไป อยากใส่อะไรก็ใส่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็การเพิ่มกราฟก็กดกราฟตัวนี้ได้เลย มันก็จะเพิ่มมาให้นะครับ การเพิ่ม fundamental ขึ้นมาก็จิ้มตัวนี้ แล้วก็ short fundamental หรือจะดูอันอื่นก็ได้ แล้วก็มีอะไรอีก แล้วก็มี analysis แล้วก็ net profit analysis มันก็จะเปิดว่า โอเค ตารางเนี้ย ที่ผ่านมาเนี่ย งบ การเงินหรือว่าแบบกำไรของตัวเนี้ย เป็นยังไงบ้างนะครับวิธีการก็ดับเบิลคลิกมันก็จะเต็มจอ เราก็จะเห็นว่าแต่ละไตรมาส Q1 Q2 Q3 Q4 ผลประกอบการเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ ถ้าเกิดว่าจะดูแบบฉบับเต็มของตัวนี้ ก็จะบอกปี 61 ถึงปี 65 เลยนะ ว่าแต่ละอันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ก็คือภาพรวมของ efin Stock Pickup นะครับ การเพิ่ม VA เป็นไงบ้างการเพิ่ม VA ก็คือ จิ้มตรงนี้แล้วก็กดเพิ่ม VA ได้เลย ปึ้ง มันก็จะขึ้นมาให้นะครับ การเพิ่ม VA มีอยู่ 2 แบบก็คือแบบ previous ก็คือแบบ 90 วันที่ผ่านมามีคนซื้อราคาไหนเยอะที่สุดอย่างเช่น เคสของ CPF เนี่ย 90 วันที่ผ่านมาเนี่ย มีคนซื้อที่ราคา 26.25 เยอะที่สุดก็คือราคานี้ 26.25 เยอะที่สุด แต่ถ้าเกิดว่าดูเป็นโซนใช่ไหม ก็จะกลายเป็นว่าโซนแถวนี้มีคนซื้อเยอะที่สุด วิธีการดูนะ คือโซนที่มีคนซื้อคือทุนคนส่วนใหญ่อยู่แถวนั้นนะทุกคน ส่วนใหญ่ที่ซื้อทุนอยู่แถวนั้นนะครับ ก็มีโอกาสที่จะแบบว่าราคาอาจจะไม่ลงไปแล้ว หรือว่าแบบจะย่ำอยู่แถวๆนี้นะครับ นี่คือความหมายคร่าวๆนะครับ ก็เท่าไหร่ 25 ถึง 26.25 ก็จะเป็น 25 ถึง 26.25 ก็จะเป็นประมาณกรอบนี้ เราก็จะได้แล้วว่าโอเค กรอบนี้นะ กรอบประมาณนี้นะ นี่แหละ ทุนคนส่วนใหญ่เขาซื้ออยู่แถวนี้แหละเนี่ย 90 วันที่ผ่านมาเนี่ย เขาซื้ออยู่แถวนี้แล้วก็แบบ ก็หาจังหวะเล่นได้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ การเพิ่ม bid offer นะครับ ในกรณีที่จะแบบเล่นรายวันอะไรแบบนี้ก็ไปที่ตรงนี้ price แล้วก็ bid offer set แล้วก็ bid offer เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือภาพรวมของ efin Stock Pickup ยังไงก็ลองไปเล่นๆดูนะครับ ก็ลอง ดูวิดีโอแล้วก็ลองเพิ่มแต่ละอันตามนะครับ แต่เกิดว่าหลักๆที่เราจะใช้ก็จะมีประมาณนี้เลยพี่ๆ มีประมาณนี้แหละที่เราจะใช้อ่ะ ก็คือแบบหน้าจอกราฟอ่ะ หน้าจอกราฟ ขยายออกมา แล้วก็ ตัวนี้ หน้าจอกราฟขยายออกมาแล้วก็จับลากไปเลย อยากดูอันไหนก็ลากไปเลย ลากไปเลย ลากไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฟังก์ชันหลักๆที่จะใช้ใน efin Stock Pickup